บริษัทสายฟ้านะครับเขาให้ข้อมูลณวันที่ 31 ธันวาคม 2552 มา ข้อมูลที่ให้ก็คืองบทดลองนะครับ เริ่มตั้งแต่เงินสด จนถึงเงินเดือนเลยก็คือตั้งแต่หมวดที่ 1 จนถึงหมวดที่ 5 เลยนะครับ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาครับตั้งแต่สินค้าคงเหลือที่ตรวจนับได้นะครับ เท่ากับ 35,000 ข้อนี้เราต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับทำไมเขาถึงให้ข้อมูลสินค้าปลายงวดมาว่ามันมีสินค้าปลายงวดเท่ากับ 35,000 ถ้าเราย้อนกลับไปดูในงบทดลองเราจะเห็นว่า ในงบทดลองตอนสิ้นปีเนี่ยมีสินค้าคงเหลือเท่ากับ 45,000 แต่ตอนสิ้นปีบอกมี 35,000 เราวิเคราะห์ได้ว่า ในโจทย์ข้อนี้เขาบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาบันทึกบัญชีสินค้าแบบ perpetual เนี่ยมันจะต้องถูกการบันทึกบัญชีสินค้าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นยอดที่ตรวจนับได้กับที่บันทึกบัญชีเนี่ยมันก็ควรจะต้องเป็นยอดที่ใกล้เคียงกันหรือเป็นยอดเดียวกัน แต่ข้อนี้เนี่ย 45,000 เนี่ยน่าจะเป็นสินค้าต้นงวดแบบ periodic แล้วพอถึงปลายงวดเนี่ยก็ควรจะต้องปรับต้นงวดที่มีอยู่ 45,000 เนี่ยให้เท่ากับ 35,000 คือความหมายก็คือว่าเขาต้องการให้เราปรับมูลค่าสินค้าเนี่ยให้เป็นปัจจุบันตามมูลค่าที่ตรวจนับได้ 35,000 สรุปข้อนี้นะครับแม้ไม่ได้บอกมาว่าเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบใด แต่เราก็สามารถประเมินจากโจทย์ได้ว่าต้องเป็นการบันทึกบัญชีสินค้าแบบ periodic ก็คือตรวจนับสินค้าตอนปลายงวดนั่นเองนะครับ ข้อ 2 บอกว่าวัสดุคงเหลือ 2,700 วัสดุสำนักงานคงเหลือเนี่ยนะครับ ในงบทดลองก็มีอยู่ 9,200 แต่ตอนปลายงวดมีอยู่เท่ากับ 2,700 ก็คือต้องการให้เราปรับปรุงว่าแล้วมันใช้ไปเท่าไหร่นะครับ ข้อ 3 ก็คือค่าโฆษณานะครับ ที่มันคาบเกี่ยวระหว่างปี ข้อ 4 คือค่าเบี้ยประกันภัยที่จ่ายล่วงหน้านะครับ ข้อ 5 ให้ตั้งค่าเผื่อหนี้สงสัยจะสูญ 3% จากยอดลูกหนี้ และข้อ 6 ให้คิดค่าเสื่อมราคาของเครื่องตกแต่งและอาคารนะครับคำสั่งก็คือข้อ 1 นะครับ ให้ปรับปรุงรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ เมื่อเราปรับปรุงเสร็จก็จะต้องจัดทำกระดาษทำการ ก็คือเอารายการปรับปรุงนั้นไปใส่ในกระดาษทำการ และออกข้อมูลนั้นในงบกำไรขาดทุนและงบดุลในกระดาษทำการนั่นเองนะครับ ข้อ 3 ให้ทำงบกำไรขาดทุน มันก็ง่ายเลย เพราะว่าเราสามารถสรุปข้อมูลงบกำไรขาดทุนในกระดาษทำการเสร็จแล้ว เราก็เอาข้อมูลในกระดาษทำการที่อยู่ในงบกำไรขาดทุนน่ะมาจัดทำงบกำไรขาดทุนตามรูปแบบที่ควรจะเป็นนะครับ แล้วก็ข้อ 4 ก็คือทำงบดุล ก็เอาข้อมูลจากกระดาษทำการที่เป็นงบดุลเนี่ยเอามาทำงบดุลนะครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 กันก่อน ข้อ 1 ก็คือปรับปรุงรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ตัวแรกนะครับ สินค้าคงเหลือปลายงวดที่ตรวจนับได้ 35,000 นั้น เราจะไม่มาทำการปรับปรุงนะครับ แต่เราจะนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยไปลงในกระดาษทำการตอนจัดทำกระดาษทำการ ดังนั้นข้อ 1 ผ่านนะครับ ไม่เกี่ยวกับการปรับปรุงในสมุดรายวันทั่วไป ข้อ 2 วัสดุสำนักงานคงเหลือ 700 โจทย์ข้อนี้เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า วัสดุสำนักงานเนี่ยเมื่อเราบันทึกบัญชีเอาไว้ หรือมียอดต้นงวดที่มีอยู่ในบัญชีแยกประเภทไว้เนี่ยพอถึงตอนสิ้นงวดเนี่ยจะต้องมีการปรับมูลค่าของวัสดุสำนักงานเนี่ยให้เป็นตามที่มีอยู่ตอนสิ้นงวด ซึ่งหลักการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับวัสดุสำนักงานเนี่ยมีอยู่ 2 วิธีก็คือ บันทึกวัสดุตอนที่ซื้อเป็นค่าใช้จ่าย กับบันทึกวัสดุสำนักงานที่ซื้อเป็นสินทรัพย์ เรามาวิเคราะห์กันนะครับว่าข้อนี้เนี่ยเขาบันทึกบัญชีวัสดุตอนที่ซื้อนั้นเป็นค่าใช้จ่ายหรือเป็นสินทรัพย์กัน ดูในงบทดลองนะครับ จะเห็นว่ามีบัญชีวัสดุสำนักงานอยู่ 9,200 ตัวนี้คือสินทรัพย์ มันอาจจะเป็นยอดยกมาก็ได้นะครับ เราก็มาดูรายการต่อ มีคำว่าค่าวัสดุสำนักงานไหม ซึ่งเป็นบัญชีค่าใช้จ่าย เราจะเห็นว่าไม่มี งั้นก็สรุปได้ว่า บริษัทสายฟ้านี้นะครับ ไม่ได้ลงบันทึกบัญชีวัสดุสำนักงานเป็นค่าใช้จ่าย คงจะลงบันทึกบัญชีเป็นสินทรัพย์นะครับ เมื่อเขาลงบันทึกบัญชีวัสดุสำนักงานเป็นสินทรัพย์นะครับ เราก็มาคำนวณกันว่า แล้วมันจะถูกใช้ไปเท่าไหร่ ไอ้ที่ใช้ไปก็คือที่หายออกไปเนี่ย มันหายออกไปเท่าไหร่นะครับ จะได้บันทึกเป็นค่าใช้จ่าย หลักการง่ายๆก็คือนะครับ ผมจะเปิดบัญชีแยกประเภทก่อน เปิดบัญชีแยกประเภทวัสดุสำนักงาน ตอนที่มีอยู่เนี่ยในสมุดบัญชีเนี่ยนะครับ มีอยู่เท่ากับ 9,200 ตามงบทดลอง สินทรัพย์ต้องอยู่ทางด้านเดบิตนะครับ และบอกว่าตอนสิ้นงวดเนี่ยเหลืออยู่เท่ากับ 2,700 ผมดอกจันสำหรับยอดคงเหลือนะครับ 2,700 แปลว่าจะต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันมาหักลบกับ 9,200 และลบกันแล้วเหลือ 2,700 และด้านนี้มากกว่าด้านนี้นะครับ เราก็ทำกันง่ายๆ ก็นำ 9,200 นะครับ ลบ 2,700 เราก็จะได้คำตอบว่าตัวที่เราตั้งเครื่องหมายคำถามไว้เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ลบกันแล้วนะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6,500 ดังนั้นตัวนี้นะครับคือ 6,500 6,500 คือตัวที่หายไป เพราะว่าวัสดุสำนักงานเป็นสินทรัพย์ เมื่อมาลงทางด้านเครดิตก็แปลว่ามันลดลง ลดลงก็คือหายไป หายไปก็คือการใช้ไปนะครับ เราได้คำตอบแล้วนะครับว่าสำหรับข้อนี้วัสดุสำนักงานใช้ไปคือ 6,500 ที่มันหายไปนะครับ เราก็มาลงบัญชีกัน ผมก็จะเดบิตด้วยวัสดุสำนักงานใช้ไป 6,500 และเครดิตวัสดุ สำนักงาน 6,500 เป็นการลดยอดสินทรัพย์ลงนะครับ ลงอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ 3 ค่าโฆษณาจ่าย ก็คือค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าค่าโฆษณาเนี่ยนะครับ จ่ายสำหรับเดือน 2 เดือนนะครับ จ่ายเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม คือเงินที่จ่ายไปเนี่ยสำหรับ 2 เดือนนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม เราก็ไปดูในงบทดลองสิครับว่าค่าโฆษณานั้นจ่ายไปเท่าไหร่ เพราะโจทย์เนี่ยไม่ได้เขียนมานะครับในข้อมูลเพิ่มเติม เราต้องกลับไปดูที่งบทดลอง เพราะว่าเมื่อเขาจ่ายเขาต้องลงสมุดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป เมื่อเขาลงในสมุดรายวันทั่วไปก็ต้องวิ่งมาที่บัญชีแยกเพศ เมื่อวิ่งมาที่บัญชีแยกเพศก็ต้องผ่านมาที่งบทดลอง ดังนั้นเราก็ดูข้อมูลในงบทดลองได้นะครับ ว่ามีค่าโฆษณาไหม เราจะเห็นว่ามีค่าโฆษณาเท่ากับ 1,800 บาทนะครับ ด้านล่างเลยนะครับ 1,800 บาทเนี่ยสำหรับระยะเวลา ที่จะได้รับประโยชน์จากการจ่ายเนี่ย2 เดือน แต่ว่าเราอย่าลืมนะครับว่าเราจะปิดบัญชีกันตอนสิ้นปี ดังนั้นค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปมันจะคาบเกี่ยวกันระหว่างปี เราจ่ายวันที่ 1 ธันวาคมนะครับ สำหรับ ปีนะครับ 52 เราจ่ายไป พอถึงวันที่ 31 ธันวาคมเนี่ยเราก็จะปิดบัญชี ครับ และประโยชน์ที่เราจ่ายเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวไปถึง วันที่ 31 มกราคม ปี 53 เราจะเห็นว่ามันมีประโยชน์ที่ได้รับในปีนี้แค่เพียง 1 เดือน และเป็นของปีหน้าอีก 1 เดือน ก็หมายความว่าวันนี้ที่เราจ่ายไปเนี่ยเท่ากับ 1,800 บาทมันสำหรับระยะเวลา 2 เดือน แต่เนื่องจากเราปิดบัญชีตอนสิ้นปี ดังนั้นเป็นของปีนี้ 1 เดือน เป็นของปีหน้า 1 เดือน ทั้งหมดมัน 1,800 ฮะ ถ้าอยากจะรู้ว่าต่อเดือนเท่าไหร่ก็เอาไปหาร 2 ก็เท่ากับ 900 บาท ต่อเดือน แต่ว่าที่ลงบันทึกบัญชีไปเนี่ยลงไป 1,800 เต็มๆ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว ค่าโฆษณาที่เป็นค่าใช้จ่ายในปี 52 เนี่ยควรจะมีแค่เพียง 900 บาทเท่านั้น เพราะเราบอกว่าต่อเดือนนี่คือ 900 ปีนี้ควร 900 ปีหน้า 900 แต่บันทึกไป 1,800 บันทึกเยอะเกินไปนะครับ หรือผมอาจจะสรุปได้ว่า ในรายการที่ 3 นี้กิจการจ่ายค่าโฆษณา ตอนที่จ่ายนั้นลงบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวน เหตุผลที่ผมรู้ว่าบันทึกเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวน ก็คือค่าโฆษณาทั้งจำนวนนั้นก็เพราะว่ามันไม่มีชื่อบัญชีในงบทดลองเลยที่บอกว่าเป็นค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า ดังนั้นก็หมายความว่ามันลงบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายทั้งจำนวนเลยซึ่งความเป็นจริงมันมีเป็นของปีหน้าอีก1เดือน900 บาท เราก็ต้องมาปรับปรุงว่าไอ้ที่เราลง 1,800 สำหรับค่าใช้จ่ายปีนี้เนี่ยมันมีอีก900ที่อยู่ใน 1,800 เนี่ยนะเป็นของปีหน้าด้วยสรุปนะครับก็คือว่าตอนสิ้นปีเราควรจะต้องปรับปรุงค่าใช้จ่ายล่วงหน้าให้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าที่เราจ่าย 1,800 นั้นเราลงแค่ของปีนี้เท่านั้นและลงเกินไปด้วยเพราะว่าปีนี้ควรจะบันทึกแค่เพียง900นะครับ วิธีการทำก็คือ เมื่อเราบอกว่า ค่าโฆษณาที่เราเคยบันทึกเอาไว้ 1,800 เนี่ย มันสูงเกินไปจริงๆคำว่าค่าโฆษณาเป็นของปีนี้ควรจะต้องมีแค่เพียง900เราก็ควรจะต้องลดยอดค่าโฆษณาลง ค่าโฆษณาเนี่ยมันเคยอยู่ด้านเดบิตด้วยยอด 1,800 เราต้องการลดมันก็ต้องเอามันไปไว้ด้านตรงข้ามนะครับค่าใช้จ่ายอยู่ด้านเดบิตเวลาลดยอดก็ต้องอยู่ทางด้านเครดิตผมจึงเครดิตด้วย ค่าโฆษณา และเดบิตอะไรฮะ เราก็ถามตัวเองว่าที่เราจ่ายไป 1,800 นั้นเราไม่เคยลงค่าใช้จ่ายล่วงหน้าเลยนะก็คือค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าเนี่ยเราไม่เคยลง เราควรจะต้องลงตอนสิ้นปีเพื่อให้มันเกิดขึ้นตรงตามงวดบัญชี ค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าเนี่ยเป็นสินทรัพย์ นะครับเมื่อเราต้องการให้มันเกิดขึ้นบัญชีในปี52เนี่ยเราก็ควรจะต้องเพิ่มบัญชีในปี52สินทรัพย์เมื่อต้องการให้เพิ่มต้องอยู่ด้านเดบิตนะครับผมจึงเดบิตด้วย ค่าโฆษณา จ่ายล่วงหน้า เราบอกแล้วว่าเราต้องการลดยอดค่าโฆษณา900และเราต้องการบันทึกเป็นของปีหน้า900มันจะสัมพันธ์กันพอดีนะครับตัวเลข จะเอาหลักการคิดแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับมันจะต้องลงล็อกกันพอดีนะครับ